สวัสดีสาวกเซเว่นไนทุกคนนะครับ มาเจอกันใน EP 2 แล้ว EP นี้จะพูดถึงเรื่องพัฒนาการของตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง ไปเข้าที่อัศวินก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่พัฒนาตรงนี้ มันจะมีหัวข้อต่างๆครับ การอัปเกรดวิวัฒนาการผสม ข้ามขีดจำกัด อัปเกรด skill อัปเกรดขั้นสูงสุดนะครับ ในการอัพในส่วนของอัปเกรดเนี่ย มันก็คือการตีบวกนั่นแหละแล้วก็เอาตัวละครมาหนึ่งตัวเลือกมาหนึ่งตัว แล้วก็มาตีบวกปุ๊บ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 เนี่ย มันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับไอตัวที่เราเลือกมาเนี่ยมันแต่ละตัวเนี่ยมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์บอกว่าถ้ายังใช้4ดาวอัพเนี่ยมันจะมีโอกาสติด 25% ถ้า3ดาวเนี่ยมันจะมีโอกาสติด 10% สำหรับตัวที่มันเป็น6ดาวแล้วนะ มันก็จริงๆอะเวลาที่จะเลือกมาอัพอะผมก็แนะนำว่าให้เลือกตัวที่มันเลเวลเต็มแล้วนะมาอัพ เพราะว่าตัวที่เหลือเนี่ยที่ตัวที่เลเวล1ที่ยังเหลือเนี่ยเราจะได้ไปฟาร์ม ruby โอเคไหม แล้วไอ้ตัว rare เนี่ยก็ไม่ต้องเอามาอัพนะให้เก็บเอาไว้ เก็บไว้มันจะใช้คอนเทนต์ต่างๆไอ้พวกหลังม่วงอ่ะมันจะเป็นตัว rare ก็เก็บไว้ใช้ให้ใช้พื้นหลังเขียวอย่างเดียว ตัวหลังเขียวอ่ะมันก็จะง่ายๆ มันก็จะแบบเสียไปได้โดย เดี๋ยวมันมีมาเติมให้ใหม่เรื่อยๆอ่ะไม่ต้องเสียดาย โอเค พอตีบวก5แล้วเนี่ย มันก็จะมาวิวัฒนาการตรงนี้ถ้าเป็นตัวที่ยังไม่ถึง6ดาวเนี่ย มันจะวิวัฒนาการตรงนี้ วิวัฒนาการเนี่ยเราก็จะใช้ธาตุต่างๆในการวิวัฒนาการ แล้วมันก็จะมีแล้วแต่ตัวแหละ ตัวไหนธาตุอะไร ก็ใช้อันนั้นในการอัพ ทีนี้เวลาจะอัพเนี่ย จาก4ดาวไป5ดาว จาก5ดาวไป6ดาวมันก็ต้องมีหิน มันก็ต้องมีธาตุระดับต่างๆที่ใช้ให้เหมาะสมกัน อย่างเช่นจาก4ไป5เนี่ยมันใช้ธาตุระดับกลาง จาก5ไป6มันใช้ธาตุระดับสูงเนาะ ซึ่งจะใช้อย่างละ10 50 อัน ทุกครั้งเวลาจะอัพขั้นเนี่ยก็ต้องใช้50 อัน ทีนี้เราจะหาจากไหนล่ะ พวกธาตุพวกนี้เราจะหาจากไหน เราก็ต้องเข้าไปที่ดันเจียนธาตุนะครับ เราไปฟาร์มตรงนั้น เราก็ต้องหาตัวที่เหมาะนะครับ ทีมที่เหมาะ ซึ่งเขาจะแนะนำอยู่แล้วว่าต้องควรจะใช้ตัวละครใดๆนะครับ ในการไปฟาร์มตรงนั้น แล้วก็พัฒนาตัวละครที่จำเป็นกับการจะผ่านธาตุนั้นๆนะครับ ให้ตรง ให้เหมาะ แล้วก็ใส่อาวุธต่างๆที่มันเสริมให้ตัวละครนี้เก่งยิ่งขึ้น ก็เลือกอาวุธให้เหมาะ มันจะใส่เซตไหนเดี๋ยว มา ต่อไปเป็น พอวิวัฒนาการแล้วใช่ไหมครับ วิวัฒนาการไปแบบจาก4ไป5จาก5ไป6นะจาก ก็ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งคือโหมดผสมตัวละครเนี่ย มันก็จะต้องใช้ ตัวที่เลเวล30บวก5เท่านั้นถึงจะผสมได้นะครับแล้วมาผสมกันเนี่ย ก็คือมันจะเป็นขั้นต่อไป ถ้าเอา3กับ3อ่ะ3ดาวกับ3ดาวมาผสมจะเป็น4ดาว4ดาวจาก4ดาวกับ4ดาวก็จะเป็น5ดาว5ดาวกับ5ดาวก็เป็น6ดาวนะครับในส่วนนี้มันสำคัญนะมันสำคัญมากๆเลยส่วนผสมเพราะว่าการผสมอ่ะ มันจะมีผลต่อเนื่องไปถึงอีกอันหนึ่ง แล้วที่สำคัญตรงเนี้ยพอผสมแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตัวระดับตำนานด้วย แต่เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยมากๆแต่ว่าได้ถ้าดวงเราดีจริงๆอ่ะมีโอกาสได้ด้วยนะ ได้อาจจะได้แทโอหรืออาจจะได้ราเชลหรืออาจจะได้เอส แล้วแต่เลยแล้วแต่ดวงเราเลย แต่โดยปกติก็จะได้ระดับต่ำๆนั่นแหละซึ่งมันมีความสำคัญต่อเนื่องมาถึงตรงนี้ครับ อัปเกรดขั้นสูงสุดอัปเกรดขั้นสูงสุดคืออะไรคือการที่มาเจาะช่องเลยครับ เห็นไหมครับช่องที่มันล็อกอยู่ตรงนี้ ปุ๊บเราจะเอาตัวละคร6ดาวซึ่งจะเป็นพื้นหลังสีอะไรก็ได้เนาะ จะเป็นตัวแรหรือจะเป็นตัวธรรมดา ก็สามารถมาเปิดช่องตรงนี้ได้ที่มันล็อกอยู่นะครับแต่ต้องเป็น6ดาวเท่านั้นนะ โอเค นี่แหละส่วนผสมมันจะไอ้ตรงที่ผสมมันจะมีความสำคัญตรงนี้มันต่อเนื่องมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรด skill เนี่ย อัปเกรด skill มันจำเป็นจะต้อง ใช้ผลึก นะครับผลึกระดับสูงถ้าเป็นตัวละครระดับตำนานเนี่ย จะต้องใช้ผลึกระดับสูง ถ้าเป็นตัวละคร rare ธรรมดาพื้นหลังสีม่วงก็ใช้แค่ ผลึก เนี่ย หินอัปเกรด skill เนี่ย ระดับกลางนะครับอันนี้ระดับสูงเนาะ หินอัปเกรด skill 2 แสงเนี่ย ก็คือมันจะได้จาก content ต่างๆหรือว่ากิจกรรมที่มันแจกเนาะ อย่างตอนนี้มีกิจกรรมมิโฮซึ่งมันจะแจกมิโฮแล้วก็ มันจะเก็บค่าพลังงานสะสมเพื่อที่จะเป็นแต้มไปแลกของต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีอันนี้ด้วย หินอัปเกรด skill 2 แสงนี้ด้วยนะครับมีหนึ่งอัน เอาไปแลกมาใช้ได้นะครับแล้วก็ ซึ่งจริงๆส่วนนี้มันจะหายากมากๆเลยแหละมันไม่ได้หาง่ายๆนะซึ่งผมยังไม่ได้อัพเลยสัก ตัวหนึ่งเนี่ยแทโอได้มายังไม่ได้อัพเกรด skill เลยมันไม่มีหินไงมันไม่มีตัวหินนะหินหายากมากๆแล้ว มันเหมือนต้องเติมแล้วก็เอา เอาโทปาที่เติมมา ซื้ออีกทีหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆจะมีแจกเยอะกว่านี้ ทีนี้มาถึงในส่วนของข้ามขีดจำกัด ข้ามขีดจำกัดนี้ก็ไม่ยากเลยครับคือการที่เอาตัวซ้ำๆมาอัปเกรด ตัวละคร ก็คือถ้าเรามีเศษที่เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมพอกดมาตัวหนึ่งปุ๊บมี ตัวที่เหมือนกัน มีวัตถุดิบที่เหมือนกันก็เอามาใส่ ปึ๊บ กด เอาหลุด โอ้นั่นแหละไอ้ข้ามขีดจำกัดก็คืออันเมื่อกี้แหละครับผม พอข้ามขีดจำกัดแล้วก็จะเพิ่มดาวเพิ่ม status นะครับ แล้วก็มี ค่าความสามารถต่างๆที่มันจะถูกปลดล็อกตามมาด้วยซึ่งดีมากๆนะจำเป็น เดี๋ยวเข้าไปใหม่ อย่างผมเลือกแทโอเนี่ยมันยังมีที่ล็อกไว้เต็มเลยเห็นปะ เพื่อมันจะหาต้องหาวัตถุดิบที่เหมือนกันมา เนี่ยมันก็จะมีพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 6% ตอนนี้ผมปลดได้อันเดียวเองเพราะว่า เปิดเจอแค่อันเดียวแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้ rate โหดนะ rate โหดมากผมเปิดมา แทโอนี่ได้การันตีเลยอ่ะไม่ได้ดวงแบบ ไม่ได้ดวงเปิดเจอ 3-4 ตัวอย่างคนอื่นคนอื่นก็มีมาโชว์ว่าเอ้ยเปิดทีเดียวได้3ตัวเลยนะ บ้าเลยผมเปิดแบบหมดแบบ หลายหมื่นรูบี้แล้วอะ ไม่เจอเลย เจออยู่2ตัวเนี่ยเพิ่งอัพได้ขั้นเดียวเองงงมากอะไรวะเนี่ยคือ rate โหดจะจัด โอเค ก็เนี่ยในส่วนของอัศวินมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ หลักๆแล้วก็ มันจะมีของส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วยซึ่งในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะไม่ได้ซับซ้อนมากขนาดนั้น มันจะเนี่ยก่อนอื่นมันก็ต้องมาฟักไข่อันนี้ครับมันจะได้ไข่มาแล้วก็มาฟักตรงนี้พอฟักปุ๊บแล้วก็เอามาผสมเพื่ออัพดาว ผสมอัพดาวแล้วผสมให้มัน ผสมไปทำไมให้ขั้นมันสูงมาทำไม ก็เพื่อที่จะให้มันเป็นระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยการผสมนี่แหละ ถ้าเราใช้การอัปเกรดก็ได้เช่นกันนะแต่การอัปเกรดเนี่ยก็คือเหมือนกับอัศวินเลย การอัปเกรดก็คือตีบวกนั่นเองเนาะ พอตีบวก5ปุ๊บแล้วเราถึงจะมาวิวัฒนาการได้ แต่ผมว่าการถ้าเป็นตัวแบบไม่ได้แรเป็นตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้ผสมมันจะเร็วกว่า แต่โอกาสที่จะไม่อัพดาวมีด้วยนะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะบางทีอ่ะพอผสมไปแล้วปุ๊บเอาตัว1ดาวผสม1ดาวปุ๊บมันไม่ได้การันตีว่าจะเป็น2ดาวนะมันอาจจะเป็นแค่1ดาวเหมือนเดิมก็ได้นะครับฉะนั้นมันต้องใช้ ตัวเยอะมากๆในการผสม แล้วก็โอกาสไม่ติดสูงมาก แล้วก็ มันจะเปลืองมากๆเลยเอาจริงๆมันจะเปลืองมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้จำเป็นมากๆด้วยนะตอนเนี้ยนะตอนเริ่มแรกของเกมเนี่ย ไม่จำเป็นเลยสัตว์เลี้ยงตอนนี้มีที่ดีที่สุดอ่ะเนี่ยที่เขาแจกมาก็คือเนี่ยตัวของ โคอา มันเป็นไอ้นกกาของแทโอนี่แหละ นี่ประมาณนี้เลยนะ มีพัฒนาอุปกรณ์ด้วย ลืมขาดไม่ได้ พัฒนาอุปกรณ์เนี่ยมันจะ drop ตาม dungeon ทั่วๆไปแหละแต่ถ้าเป็นแบบระดับของ rare อย่างเงี้ย ก็ต้องไป Raid Boss นะครับ Raid Boss มันจะ drop ของพวกนี้ให้เนาะ ไอ้ที่เป็นดาบมังกรเกราะมังกรอะไรเงี้ยมัน จะพิเศษหน่อย ซึ่งมันจะมีแจกตั้งแต่4ดาวถึง6ดาวก็ตาม เลเวลของมังกรไปเรื่อยๆเนาะซึ่งเราจะต้องใช้ตัวที่เขาแนะนำตัวเกมเขาแนะนำ ทีมที่จะใช้อยู่แล้วเราไปพัฒนาตามพวกนั้นได้เลยตามที่ตัวเกมเขาแนะนำได้เลยเนาะไปพัฒนา ให้ขึ้น6ดาวจะยิ่งดีแต่จริงๆอย่าง standard เนี่ยคือ5ดาวบวก5เนี่ยก็ใช้ได้นะ แต่ว่าตัวที่จะ มันต้องแบบ ต้องดีอะทีมต้องดีจริงๆอะ มันถึงจะยืนได้ยาวๆเนาะ แต่พอลำพังอะตัว5ดาวบวก5มันไม่ค่อยแบกเท่าไหร่มันอาจจะตายก่อน ก็ ควรจะมีตัวละครที่มันเป็นแบบเป็นระดับตำนาน อย่างพวกแทโออย่างพวกที่ damage แรงๆอย่างมีเซอินก็ดีมากนะครับ มีเซอินอ่ะก็จะช่วยเรื่อง damage ได้เยอะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะการ พัฒนาตัวละคร แบบเร็วๆง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวใน คลิปนี้ก็คือมีแค่นี้แหละเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะ พูดถึงเรื่องต่อไปก็คือการที่เราจะไป ฟาร์มในส่วนของ Raid Boss มันจะ drop อาวุธแล้วก็ชุดเกราะที่ดีๆ แต่ว่าเราจะต้องใช้ตัวละครแบบไหนยังไงเพื่อที่จะไปผ่าน ในเลเวลต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับให้สามารถแบบไม่ต้องกดเองด้วยนะให้กด auto แล้วผ่านได้เลย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในคลิปต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ จนจบก็ขอขอบคุณ และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ